สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้นะฮะ Mazda 3 14 นะครับ 10 นิ้วนะฮะ9 นิ้วนะครับ 9 นิ้วนะครับ ตัวนี้ตัวสเปค 7862 นะครับ 2 CPU 8 Core RAM 464 นะครับ Android 10 นะครับ ตัวนี้นะฮะ 2 CPU 8 Core Android 10 นะครับ หน้ากากหายากมากนะตัวนี้สวยงามตรงรุ่นนะครับ 9 นิ้วนะฮะ ใส่กับจอแบบบางได้นะครับรุ่นนี้ dsp built-in นะครับ ลงตัวแบบนี้เลยนะฮะ สั่งงานด้วยเสียงสมบูรณ์นะครับ บริษัทหาไม่จำกัด ตอบสนองไวนะฮะรุ่นนี้
ทุกคนนะครับเดี๋ยวพยายามตัดแต่ในสิ่งดีๆนะครับนะฮะ
Google Map YouTube ได้นะครับ dsp Built-in นะครับใส่ซิม 4G ได้ Wi-Fi 5G ได้นะครับ มี CarPlay Android Auto ในตัวนะครับรุ่นนี้ สมบูรณ์แบบเลยนะฮะ Google Map ได้นะครับ แบ่ง 2 หน้าจอสมบูรณ์นะฮะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะฮะรุ่นนี้สวยงามนะครับ เฟรมตัวนี้ได้แต่ตัวตูดสั้นนะครับผม ในชุดก็มีชุดซิมนะครับ USB นะฮะ สมบูรณ์แบบนะครับ RAM 464 8 Core 2 CPU นะครับ Mazda 3 นะครับ ขอบคุณ